สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำหมูกระทะกันนะคะ มาดูส่วนผสมของหมูหมักกันเลยนะคะ มีเนื้อหมูสามชั้นสไลด์ สันคอหมูหั่นสไลด์ ตับ ไข่ไก่ น้ำกระเทียมดอง น้ำมันงา ซอสหอย ซีอิ๊วขาว และงาคั่วนะคะ มาดูส่วนผสมของน้ำจิ้มกันเลยนะคะ มีซอสหอย ซอสพริก พริกแดง กระเทียม ถั่วลิสงคั่ว น้ำตาลทราย มะนาว น้ำอุ่น และน้ำปลานะคะ เครื่องเคียงหมูกระทะนะคะ ก็จะมีไข่ไก่ ขึ้นช่าย ผักกาดขาว แครอท ข้าวโพด เห็ดเข็มทอง ผักบุ้งจีน และวุ้นเส้นสดนะคะ ส่วนผสมของน้ำซุปนะคะ น้ำสะอาด กระดูกหมู รากผักชี ผงปรุงรส และน้ำตาลกรวดนะคะ มาหมักหมูกันเลยนะคะ ใส่เนื้อสันคอหมูหั่นลงไป สามร้อยหกสิบ กรัมค่ะ หมูสามชั้นหั่นสไลด์ สองร้อยเก้าสิบ กรัมค่ะ ตับหั่นนะคะ สองร้อย กรัมค่ะ ตามด้วยน้ำมันงา สองช้อนค่ะ น้ำกระเทียมดอง หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ค่ะ ซอสหอย สามช้อนค่ะ ซีอิ๊วขาว สองช้อน ตอกไข่ไก่ใส่ลงไปค่ะ ใช้ไข่ไก่สองฟองนะคะ งาขาวคั่ว ห้า กรัมค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ หมักทิ้งไว้ สามชั่วโมงถึง ห้า ชั่วโมงค่ะ มาทำน้ำจิ้มเนื้อย่างกันเลยนะคะ ใส่พริกแดงลงไป หก เม็ดค่ะ กระเทียม สิบ กรัมนะคะ ถั่วลิสงคั่ว ยี่สิบ กรัมค่ะ โขลกส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ ถ้าใครที่ชอบแบบละเอียดละเอียดนะคะ ก็ใช้เครื่องปั่นปั่นเอานะคะ พริกกระเทียมถั่วลิสงคั่วที่เราโขลกละเอียดแล้วนะคะ ใส่ซอสพริกลงไป สองช้อนค่ะ ถ้าใครมีเครื่องปั่นก็ใช้เครื่องปั่นก็ได้นะคะ ซอสหอย สองช้อนค่ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนค่ะ น้ำปลาหนึ่งช้อน น้ำอุ่นหนึ่งช้อนค่ะ บีบน้ำมะนาวลงไปหนึ่งลูกครึ่งนะคะ โขลกส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ใส่น้ำลงไป หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตร ค่ะ รากผักชี สิบ กรัมค่ะ น้ำตาลกรวด สี่สิบ กรัมค่ะ ผงปรุงรส หนึ่งช้อนครึ่งค่ะ ต้มทิ้งไว้ให้เดือดนะคะ เราถึงจะมาใส่กระดูกหมูลงไปค่ะ น้ำเดือดแล้วใส่กระดูกหมูลงไปค่ะ ต้มทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะ น้ำซุปเนื้อย่างเสร็จแล้วค่ะ นำหมูที่เราหมักไว้นะคะ และเครื่องเคียงที่เราหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปย่างในกระทะเนื้อย่างที่เราเตรียมไว้ค่ะ หมูกระทะเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะน้ำจิ้มรสเด็ดค่ะ ถ้าใครที่ชอบใส่งาคั่วก็ใส่งาคั่วได้นะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งข้างบนด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามค่ะ